นี่เตี๋ยวไว้ให้ทั้งขนมโยเกิร์ตแล้วก็น้ำเปล่าตีนะที่โรงแรมกับบริษัทเราไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะ่ะเดินไปนิดเดียวก็ถึงจำเป็นต้องเรียบขนาดนั้นเลยเหรอจำเป็นสิการตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะโดยเฉพาะกับการทำธุรกิจและยิ่งถ้าการประชุมแบบนี้เราควรไปถึงก่อนเวลาไม่ใช่ตามไปทีหลังเพราะนั่นแสดงถึงความไม่พร้อมและนี่คือบทเรียนแรกสำหรับท่านรองนี่ ตกลงใครเป็นท่านรองใครเป็นหัวหน้า,ผาแผนกกแน่เนี่ยท่านรองก็เป็นท่านรองสิแต่นี่เป็นเซนเซนะอะไรซนเซเซนเซภาษาญี่ปุ่นก็คืออาจารย์และท่านรองก็เป็นแค่เด็กฝึกงานนี่งานเนี้เราอยากให้ทั้งเราแล้วก็ท่านรองทำมันให้สำเร็จนะเพราะเป็นงานแรกเราอยากให้ท่านรองทำมันได้ ฉันรู้ฉันเองก็ต้องตั้งใจทํางานเหมือนกันเพราะฉันจะได้ทํางานที่ญี่ปุ่นต่อไม่อยากกลับเมืองไทยไปเจอหน้าคุณอยู่นี่ก็เจอไม่ใช่หรือไงพราะว่าพอถึงเวลาเนี่ยจะอดใจอยากกลับไทยไม่ไหวเพราะว่าอยากเจอหน้าเราบ่อยๆอะไอะกินซะสิ กเรียนข้อที่สองก็คือท่านลองไม่ควรกินเลอะเทอะแบบนี้และถ้าลองควรปกผับฉันหน้าติดตัว ขนมไส้นี้นี่ก็หวานดีเหมือนกันแล้วเนี่ย